มาก
สวัสดีครับน้องๆ FC โก๋ดงขนมปังซิ่งนะครับ มาดูอะไรบางอย่างพี่น้องมาดูครับ
ตัวนิ่งมากเลย
ดูครับดูก่อน นี่ครับ นี่เป็นความสามัคคีนะครับผมของสัตว์ตัวน้อยๆนะครับ สามารถเอาเขียดอีโมครับ อยู่นิ่งๆเลย <laughs> อยู่ได้ยังไงวะเนี่ย อยู่ท่านี้เลยครับผม เนี่ยครับ
ตัวมันอะไรของมันก็ไม่รู้
ดูนะครับ
มีแต่มดมากินมันเลย
ตายท่ากระโดดอยู่นะครับผม อ่ะมาดูอีกด้านหนึ่ง จะให้ดูอย่างนี้ฮะ นี่ครับ นี่ครับ
ก็สวยอ่ะอันเนี้ย
ดูใกล้ๆหน่อย นะฮะ โอ้โหดูการรวมพลังของมดตัวน้อยๆนะครับผมกัดนี่อยู่เลยครับ อยู่ท่านี้เลยครับ น่าจะตายแล้วเนาะตายแล้วแหละเนาะลูกนะ
ใช่
ตายแล้วด้วยครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ เนี่ย ขับมาเจอพอดีครับเฮ้ยเอาไปจับนะ อยู่ท่านี้เลยครับ
เดี๋ยวมดก็อยู่ตรงปาก
นี่เป็นความสามัคคีของมดตัวน้อยๆนะครับ สามารถเอาสัตว์ที่ใหญ่กว่านะครับ มากกว่าตัวเองประมาณ100 เท่าเลยนะครับผมอยู่นะครับ แล้วก็ตายท่านี้เลยนะฮะ แบบไปไหนไม่ได้เลยครับ กระโดดก็ไม่ได้ครับผม เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ดึงจนนะครับ ดู โอ้โห เก่งมากครับผมเก่งจริงๆ
เก่งอะไรเหยียบมันเลย เหยียบจนเลือดเลย
ฮะ ต้องไปทำร้ายมันดุมันเป็นความสามัคคีมันอย่าไปทำมัน
เหยียบมันตัวหนึ่ง
ครับ มันเป็นสองวัฏจักรโลกนะครับผม เนี่ย การรวมพลังกันของมดตัวน้อยนะครับ โอ้เยี่ยมมากครับผม เก่งจริง